โอ้โห น้ำผึ้งมะเขือเปราะที่เธอปลูก ลูกดกจังเลย ปลูกยังไงให้ได้แบบนี้หรอ ไม่ยากเลยแก้ม ฉันปลูกในดินร่วนปนทรายนะ ดินต้องระบายน้ำดี ไม่แฉะเกินไป แก้ม แล้วเริ่มปลูกยังไงก่อนดีล่ะ เมล็ดหรือกิ่ง น้ำผึ้ง ส่วนใหญ่ใช้เมล็ดจ้ะ แช่น้ำอุ่นก่อนหนึ่งคืน แล้วค่อยเพาะในถาดเพาะ พอต้นงอกสูงประมาณ สิบ เซนติเมตร ก็ค่อยย้ายลงแปลง แก้ว ต้องปลูกห่างกันแค่ไหนถึงจะดี น้ำผึ้ง ระยะห่างสัก ห้าสิบ เซน พอต้นโตจะได้ไม่เบียดกัน แล้วอย่าลืมพรวนดินกับใส่ปุ๋ยคอกทุกเดือนด้วยนะ แก้ม ฟังดูง่ายจัง แล้วต้องรดน้ำบ่อยไหม น้ำผึ้ง เช้าเย็นทุกวันช่วงแรก พอต้นแข็งแรงแล้วค่อยลดเหลือวันละครั้งก็พอจ้ะ แก้ม ขอบใจมากน้ำผึ้ง เดี๋ยวฉันจะลองปลูกบ้าง จะได้มะเขือเปราะสดๆ ไว้ทำแกงรสเด็ดเองเลย น้ำผึ้ง ดีเลยแก้ม ปลูกเองกินเอง ปลอดสารแถมภูมิใจสุดๆ เลยล่ะ